ก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะเปิด <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับช่อง Suntherland อีกแล้ว วันนี้เราก็จะมาเล่น map Godzilla X Kong นะครับทุกคนฟรี ฟรีชุดนะ เป็นเนน ก็ตอนนี้แต่งตัวมาแปลกๆครับทุกคน นี่ผมก็แต่งตัวเป็นสีดำนะทุกคน แล้วก็มีหาง นี่พออยู่ตรงเนี้ย เห็นแต่ตาไม่เห็นชุดเลย ไม่เห็นชุดเลยทุกคนดู บอกเลยว่ามืดมาก ก็ตอนนี้ครับทุกคนก็คนที่ยังไม่ได้ก็เสียใจกันด้วยนะ ตอนนี้ก็หางก็ซีล่าก็ไม่ได้ ขายเปิดได้ซื้อแล้วทุกคนนะนี่ หมดแล้วนะหางก็ซีล่านี่คนซื้อไปหมดแล้ว แต่อันนี้ก็เปิดใหม่ครับไม่ต้องเสียใจครับอันนี้เปิดใหม่ เป็นหัวก็ซีล่าครับเท่กว่าเยอะครับ ผมต้องได้แน่นอน นี่อีก9 ชั่วโมงครับทุกคนประมาณ3 ทุ่มได้ครับคุณ20.00นะครับทุกคน ไม่รู้21หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนนะ ก็อันนี้ขายหมดเสร็จแล้วก็หัวคองก็มาต่อครับทุกคนแต่ มันหายไปไหนวะอีกอันหนึ่งก็คือขวานของคองก็หายไปไหนวะ โอ้หายไปไหนผมหาไม่ มันปิดไปแล้วมันไม่ซื้อไม่ได้แล้วเหรอฮะ ขวานคองอ่ะ ไม่เป็นไรครับ หัวก็ซิล่านี่ก็ทุกคนไปเก็บกันได้ครับใช้ประมาณ 2,000 เพชรนะเรียกว่าเพชรก็ได้2,000เพชรนะ เพื่อในการซื้ออันนี้ครับคน2,000เพชร ผมก็มี 2,100 เกินมา100ก็ ให้ทุกคนรีบไปเก็บเลยครับไว้ซื้อตอนกลางคืนแล้วเก็บให้ถึง2,000 2,000นะสู้ๆด้วยสู้ๆกันด้วยนะทุกคนสู้ๆด้วยนะถ้าใครอยากได้นะก็เก็บเพชรได้ถึง2,000นะ มันยากมากเลยนะเก็บ2,000เนี่ยถ้าทุกคนต้องทำเก็บทั้งวันน่ะกว่าจะได้ทุกคนนะ ตอนนี้ก็เหลืออีกไม่กี่นาทีแล้วทุกคนนะนี่ เหลืออีก6 นาทีแล้วทุกคน ผมจะได้หัวก็ซิล่าแล้ว โอ้ my god ทุกคนดูสิครับดูคนอยู่อันนี้นี่ผมถามว่าใช้กี่นะใช้2,000ครับทุกคนไม่เป็นไรละมี2,000ครับ ดูคนเดียวยืนติดกันดูหลายคนเลยทุกคนในเซิร์ฟนี้ก็เขาก็มารอซื้อนะทุกคนนะ เหลืออีก4 นาทีละก็ตอนนี้ครับก็ถึงเวลาที่มันขายแล้วทุกคน ขายแล้วเย้ทุกคน โอ้ my god ได้แล้วจะได้ไหม บางคนก็บอกว่า 3,000ไม่รู้ 2,000 หรือ 3,000 รอครับรอ ให้มันเปิดให้ซื้อครับคนมากันเต็มเลย เขาอยากได้กันมากเลยอะ แต่หางก็ซิล่าไม่ค่อยมี ไม่ค่อยติดกันแบบนี้ หัวก็ซิล่าโอ้โหโคตรเยอะ ติดโอ้ย ไหนไหน ไหนเนี่ย คนซื้อหมดแล้วเหรอเนี่ย บิดเหรอวะ หืม เอ้ยได้แล้วได้2,000ได้แล้วทุกคน หัว Godzilla ได้แล้ว เย่2,000จริงด้วย โอ้ตอนนี้เหลือเงิน109 159ข้างต่อไปผมเก็บสัก5,000ดีกว่า ค่อยมาซื้อหัวคองครับทุกคน หัวคองมาต่อนะ เดี๋ยวเราไปดู รูปร่างของหัว Godzilla กัน นี่ก็คือหัว Godzilla ครับกดไปที่ศีรษะนะทุกคน แน่ได้มาแล้ว หัว Godzilla ครับทุกคน นี่ครับ หัว Godzilla ครับทุกคน ผมได้มาละ โคตรเท่เลย นี่จะเป็นประมาณนี้ครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมนะครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวหัวข้องผมก็มาถ่ายต่อนะทุกคนนะ บ๊ายบายครับ